5 อาหารที่ช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ หลายๆ คนถามผมว่าทำยังไงดีเนี่ยมีความเสี่ยงมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับจะป้องกันด้วยอะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผักจากธรรมชาติทุกชนิดเนี่ยเขาบอกว่าป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบมีงานวิจัย ข้อที่ 1 คือกะหล่ำนะครับกะหล่ำเนี่ยทุกชนิดเลยเขาบอกว่าสามารถช่วยลดโอกาสการเกิดมะเร็งลำไส้ได้นะครับ ข้อที่ 2 คือบรอกโคลีบรอกโคลีเนี่ยจะเอาไปต้มไปนึ่งนะครับหรือจะเอาไปทำต้มจืดได้หมดเลยนะครับ ข้อที่ 3 คือแครอทนะครับแครอทถ้าทานทุกวันเนี่ยมีใยอาหารค่อนข้างสูงนะครับช่วยดูดซับสารพิษในลำไส้ ข้อที่ 4 คือถั่ว ถั่วนี่ได้ทุกสีเลยนะ ไม่จำกัดว่าเป็นถั่วชนิดใดเลย ข้อที่ 5 คือน้ำมันมะกอกนะครับอ่ะผมแถมข้อ 6 ให้นะครับก็คือน้ำมัน flaxseed นะครับน้ำมัน flaxseed เนี่ยเขามีงานวิจัยว่าถ้าเกิดว่าเราทานเข้าไปเนี่ยจะลดโอกาสการเกิดมะเร็งได้ แต่สำหรับใครก็ตามที่ไม่ชอบทานน้ำมันเข้าไปตรงๆ รู้สึกมันเลี่ยนนะครับ อาจจะทานเป็นนูวิทพลัสไบโอก็ได้นูวิทพลัสไบโอเนี่ย2เม็ดนะครับต่อวันเนี่ยจะมี ALA powder เอา ALA ที่สกัดจากน้ำมัน flaxseed เนี่ยให้อยู่ในรูปของ ALA powder ดังนั้นหมายความว่ามันเป็นผงนาโนอยู่แล้วสามารถดูดซึมได้ง่ายนะครับ ถ้าทานเข้าไปวันละ 2 เม็ดมันจะช่วยลดการอักเสบของเยื่อหุ้มเซลล์ของทุกเซลล์ตั้งแต่หัวจรดเท้าอยู่แล้ว ดังนั้นสามารถทานเป็นน้ำมัน flaxseed ที่อยู่ในรูปของ ALA ของ Nuvit Plus Bio ได้ ถ้าใครสนใจนะครับ ราคาปกติกระปุกละ 790 บาทนะครับ ทานได้ 1 เดือนนะครับ ถ้าใครสนใจให้ราคาพิเศษเลยจาก 790 เหลือ 699 บาทส่งฟรีนะครับ พิมพ์สนใจนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็บอกแอดมินได้เลยว่าได้ราคานี้มาจากคลิปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับผม สวัสดีครับ